นี่ครับ ฟิล์มฟาร์มครับมาอีกแล้วครับนี่ ว่าไงเสียป๊อป เสียป๊อกนี่ ซุ้มเสียป๊อกครับนี่ตัวเก่งเลยครับตัวนี้
จับมา
ตัวเก่งไหมตัวนี้
ตัวเก่งครับผม
มีผลงานอย่างตัวนี้ฟิล์ม
ชนะมาเมื่อกี้ครับสดๆร้อนๆครับ
ใครเลี้ยงนี่เสียป๊อกเลย
เสียป๊อกครับ
สุดยอดเลยเว้ย ตัวนี้เปิดราคาไว้ยังตัวนี้
ตัวนี้ 25,000 ครับ
25,000เลยนี่ มีไฟอะไรใช่ไหมไฟติดตัวยัง
มีไฟแล้วครับ สามไฟแล้วครับผม
สามไฟนี่
นี่ครับ
ชื่ออะไรวะเนี่ยตัวนี้มีชื่อ
เจ้า งูเหลือมครับผม
เจ้างูเหลือมครับดูครับแข้งครับสวยมากเลยครับหาดูยากครับแข้งนี่
นี่ครับดูครับ
โอ้ดูใกล้ๆเลยครับนี่ ยอดเลยครับ
ดูครับชนะมาเมื่อกี้ครับ
ไก่เสียป๊อป
แสนไปกลับ200,000ครับชนะอยู่ อยุธยาครับผม
สุดยอดเลยครับไก่ตัวนี้
อนาคตว่าลูกถ่ายตีล้านครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวรับตัวใหม่นะครับ
นี่ซุ้มอะไรครับซุ้ม
ซุ้มสอบ้านนอกครับ
สอบ้านนอกครับ เสียป๊อปเป็นการดูแลใช่ไหมคนดูแลใช่ไหม
ครับผม
โอ้มาดูตัวนี้ครับนี่ อันนี้เจ้าอะไรวะ
เจ้ายักษ์ดำครับ
เจ้ายักษ์ดำนี่ไก่มีอนาคตครับตัวนี้ มีไฟติดตัวแล้วครับลูกหนุ่มครับตัวนี้ ถือว่าเป็นลูกเพาะครับนี่ ไก่นี่สวยมากเลยครับนี่ มาดูครับ อันนี้ตัวนี้มีไฟยัง
ตัวนี้3ไฟแล้วครับ
โอ้สามไฟแล้วนี่
เสาร์นี้ว่าจะไป นี่ครับ กระสังครับ
กี่โลครับตัวนี้
ตอนนี้3 โลครับผม
3 โล
เจ้ายักษ์ดำครับ เสียโป๊กครับตอนนี้ค่าตัว 25,000 ครับนำเข้ามาครับ สวยมากครับตัวนี้ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับนี่ มีผลงานแน่ครับนี่
ครับติดตามมาได้นะครับดูครับดูเบอร์
ซุ้มสอบ้านนอกครับนี่เบอร์แข้งดีครับตัวนี้
ครับผม ตีเชิงโดยเฉพาะครับผม
ตีเชิงโดยเฉพาะลูกเพาะครับเนี่ยตัวนี้
ครับ
ถือว่าไก่เก่งเหมือนกันครับ ไหนเจ้าเพชรดำครับไหนดูเจ้าเพชรดำครับนี่ ตัวนี้เจ้าเพชรดำครับ นี่ครับ โอ้คือทำดีมากครับนี่การ
ซุ้มเขาทำดีมากครับ
เจ้าเพชรดำครับเนี่ย
นี่ครับ
เจ้าเพชรดำมีไฟเหมือนกันเนาะ
เพชรดำชนะ ปีก่อน5 เที่ยวครับผม
โอ้สุดยอดเลย
มีแต่ไฟ 50,000 3 เที่ยวและไฟ100,000 2 เที่ยวครับ
สุดยอดเลยครับเจ้าเพชรดำครับ
เจ้าเพชรดำครับผมปีเชิงโดยเฉพาะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับผมตัวนี้
ก็ฝาก
นำเข้ามา
FC ติดตามด้วยนะครับนี่
นะครับ
ซุ้มสอบ้านนอกครับนี่ ถือว่าไก่เก่งเนาะ
เนี่ยเก่งมากครับตัวนี้ครับน่าติดตามนะครับ
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่ ถือว่าทำที่เลี้ยงไก่อย่างดีเลยครับเนี่ย
นี่ครับดูครับบรรยากาศของเขานะครับส.บ้านนอกครับ
ครับนี่ครับ
แบบธรรมชาติเลยครับ
นี่ครับสุดยอดเลยครับนี่ บรรยากาศครับ ลองมาดูป้ายนะครับผลงาน
นี่ครับผลงานนะครับ
เสียป๊อป นี่ครับ ซุ่มส.บ้านนอกครับนี่ ดูครับไก่ครับนี่
ไก่ ป้ายมัดจำครับข้างหน้าร้านครับ
ตัวนี้ไก่อะไรฟิล์มนี่
อันนี้ไก่หลุดขายครับผม
ลูกทายนี่
ครับผมเอาจับออกเพิ่งออกจากตัวเมียครับปล่อยทุบหลังครับผม
อ๋อสุดยอดเลย
มีคลิปหมดครับตัวนี้
เปิดดูคลิปหน่อย
พี่เอียวส่งมาให้ครับ
มีคลิปด้วยนี่ โอ้ กิโลฟิล์มนี่ตัวนี้
วันนี้จับมันเอียวหน่อยครับมีคลิปครับ ตอนนี้3 โล 3 โลถ้วนครับ อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ครับ
ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ซุ่มส.บ้านนอกฟาร์มครับนี่ การดูแลของเสียป๊อปครับนี่ นี่ครับเสียป๊อปครับนี่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ซุ่มส.บ้านนอกครับ บรรยากาศ พื้นที่นี่โอ้โหถือว่าสุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ